<laughs> เอ้ย หวัดดี หวัดดีพี่น้อง เฮ็ดคลิปธรรมดา บ่มีคนเบิ่งพี่น้อง บัดรถเคอรี่มันแล่นผ่านน่ะเนาะ โอ้ย ด้อมส้มเขามายองข่อยเป็นพันพี่น้องเนาะ โอ้ กะคลิปพวกคลิปติ๊กต็อกนี่กะเพื่อความบันเทิงนะ กะแล้วแต่จิเสพ เขามาด่า ข่อยก็มัก เขามาชม ข่อยก็มักนะคะ ก็แล้วแต่เนาะค่ะ เสพเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ เสพโลด เสพโลด ข่อยก็ไม่เดือดร้อน ข่อยเฮ็ดคลิปแล้วกะ ซุมมักเขาก็ม่วนเนาะ ซุมบ่มัก เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ซุมบ่มักก็ประมาณว่า จิตใจเต้นรัว เต้นรัว เต้นรัว อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็รักใครรักมันเนาะ บัดยามซุมมึงมาว่ากูเป็นสลิ่ม กูอยู่บ้านก็ยังมาว่ากูเป็นสลิ่ม ยามกูออกมาเฮ็ดคลิป บ้าๆ บอๆ อุ้ย เต้นเร้าเร้าเร้า กะซ่างหัวปอดมึง โนสนโนแคร์ เนาะค่ะ โนสนโนแคร์ ชอบใครชอบมัน ยามสูมาด่าพ่อใหญ่ประยุทธ์กูล่ะ เนาะ โนสนโนแคร์ค่ะ ชอบใครชอบมัน แต่ผลที่ออกมาก็อย่างเห็นๆ แล้วล่ะเนาะ บ่มีไผเอา เขาตัดหางปล่อยวัด เด้อ ตามนั่นแหละเนาะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เบิ่งข่าวเอาเนาะ เบิ่งข่าวเอา พ่อใหญ่ประยุทธ์ข่อยพุ้น เพิ่นไปเป็นองคมนตรีพุ้นเด้อ เนาะ บ่แม่นถูกไล่ออกจากสภา เอ้ย เป็นตาอยากอายเนาะสู ถูกเชิญออกจากสภา พ่อใหญ่ประยุทธ์ข่อยพุ้น เขาแต่งตั้งยศใหม่เป็นองคมนตรี โอ้ เลิศค่ะ เลิศ เบิดคำจะบรรยายค่ะ เลิศ รักษาการต่อ เลิศนะคะ พ่อใหญ่ประยุทธ์ข่อยอะ เลิศ เนอ จบ